ติ่งข่าวสวัสดีครับ2-3 วันวันนี้ตัวเลขคนป่วยเรื่องโควิดคนตายเรื่องโควิดดูเหมือนจะดีขึ้นนะฮะไม่ถึงหมื่นและก็ไม่ถึงร้อยแต่วันนี้ก็กลับมาทะลุหมื่นแล้วก็ทะลุร้อยอีกเหมือนเดิมตอนแรกก็ทำท่าเหมือนจะแก้ปัญหาได้ดีเล่นเกมรุกแล้วหลังๆมานี้อาจจะต้องเล่นเกมรับอีกหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่นะฮะตอนนี้สถานการณ์โควิดมันใกล้จะจบแล้วทั้งเรื่องการฉีดวัคซีนทั้งเรื่องเรามียาโมลนูพิราเวียร์นะครับเพราะฉะนั้นเราดูว่ารัฐบาลไทยจะลุกหรือรับอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันครับ
อ่ะสองเรื่องเรื่องยากับวัคซีนเอาวัคซีนก่อนตอนนี้เราฉีดไปเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ตอนนี้นะครับเข็มแรกเราฉีดไปประมาณสัก33 ล้านนะครับตัวเลขกลมๆนะฮะเข็ม2ฉีดไปประมาณสัก22 ล้านและรัฐบาลชอบเคลมตลอดเลยว่าฉีดไปทั้งหมด50 ล้านโดสแต่ถ้าแยกเข็ม1เข็ม2เราจะเห็นอย่างนี้นะครับและเข็ม3ก็ฉีดไปเป็นล้านแล้วเหมือนกันครับ
อันนี้ใกล้เป้าหมายที่ตั้งไว้ไหมคะ55 ล้านโดสเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลเนี่ยลักก็ปิดแล้วก็เปิดนะเดี๋ยวตั้งอย่างนู้นเดี๋ยวตั้งอย่างนี้นะตอนแรกก็จะตั้งว่าจะฉีดให้ได้ 70% ของประชากรนะครับเข็มแรกต่อมาเมื่อโลกมันไม่มี herd immunity แล้วก็บอกว่าจะฉีดให้ได้เข็มแรก 100% ในสิ้นปีนี้คำถามก็คือว่าวัคซีนเนี่ยมาครบหรือไม่และอัตราการฉีดเป็นอย่างไรนะครับ พูดก็พูดนะเราก็ต้องให้เครดิตรัฐบาลว่าตอนนี้ก็ฉีดได้ดีแล้วนะฮะวันละเกือบ 700,000 โดสแล้วนะฮะถือว่าก็ฉีดได้ดีแล้วคำถามก็คือว่าวัคซีนมันมาตามกรอบที่รัฐบาลเนี่ยไปเสียเงินจ่ายให้เขาแล้วก็ไปสัญญาเขาเนี่ยมันเคยมาตรงหรือเปล่าฮะ
โอ้โหก็เอาง่ายๆโมเดอร์นาจ่ายเงินซื้อเองอ่ะเลื่อนไปแล้ว mRNA อย่างอื่นนี่ก็รอไตรมาส 4ไตรมาส 4ก็มีตั้ง3 เดือนแต่ว่าเรารับบริจาคมาด้วยนะพี่ติ่ง
ครับ ถูกต้องครับคือคนไทยเนี่ยนะฮะฟังบ่อยรัฐบาลมีแผนการซื้อวัคซีนตอนแรก150 ล้านโดสตอนนี้ข้ามไปถึงปีหน้าจะเป็น170 ล้านโดสแล้วแต่มันก็ย้อนแย้งว่าขนาดแผนการซื้อขนาดนี้ทำไมยังขยันรับบริจาคอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับจีนเนี่ยนะฮะนอกจากจะขายซิโนแวคให้เรา47 ล้านโดสแล้วนะฮะยังบริจาคอีก6 ล้าน5แสนโดสผมไม่รู้ว่านี่บริจาคหรือว่าอันนี้เป็นของแลกแจกแถมจากโปรโมชั่นกันแน่นะครับอเมริกาแน่นอนครับบริจาคให้2 ล้าน5แสนโดสไฟเซอร์นะครับแต่ของมาแล้วล้านห้ายังไม่มาอีก1ล้านนะฮะอาจจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็ได้นะครับญี่ปุ่นก็บริจาคแอสตราเซเนกามา1 ล้าน 5 หมื่นโดสอังกฤษให้แอสตรา415,000 โดสนะครับไอร์แลนด์ให้ไฟเซอร์100,000 โดสเยอรมันก็ให้แอสตราเซเนกา346,000 โดสนะครับพร้อมกับยาค็อกเทลต้านไวรัสด้วยชุด 80,000 เนี่ยนะฮะที่โดนัลด์ทรัมป์กินเนี่ยนะครับสวิตก็ยังให้เครื่องตรวจ ATK 1 ล้าน1แสนชุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โอ้โหรับบริจาคมาก็ไม่ใช่น้อยนะพี่ติ่งอย่างนี้คนไทย happy ไหม
โอ้ผมไปดูคอมเมนต์จากในโลกออนไลน์นะฮะไม่รู้ว่าเรียกว่า happy หรือว่าเรียกว่า unhappy นะครับบางคนบอกน้ำท่วมชาวบ้านก็บริจาคช่วยกันเองนะ อาวุธซื้อแต่วัคซีนทำเหมือนขอทานนี่คนพูดอย่างนี้นะครับเรามีโรงงานผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาเองใช่ไหมเนี่ยทำไมยังรับบริจาคแอสตราอีกจากตั้งหลายประเทศนะครับถ้าทำอย่างนี้ทำไมไม่ไปขอบริจาครถถังขอบริจาคเรือดำน้ำบ้างล่ะครับบางคนถึงขนาดตั้งสโลแกนให้ประเทศว่าอุปกรณ์การแพทย์ไม่เคยครบอุปกรณ์การรบไม่เคยขาดไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
อ่ะเรื่องวัคซีนมันก็เป็นเช่นนี้แหละนะคะก็รัฐบาลทำเต็มที่แล้วก็คอยกันต่อไป
ครับ ฮะ
โมนูพิราเวียบ้างดีกว่าพี่ติ่งตกลงเราสั่งมาเนี่ยเพียงพอสำหรับกี่คน
ครับ เราสั่งโมนูพิราเวียแล้วนะฮะ 200,000 คอร์สที่เรียกเป็นคอร์สก็เพราะว่า1คอร์สมันมี40 เม็ดนะครับ1คอร์สราคา 20,000 บาทนะครับเป็นเงิน US ก็700 เหรียญนะฮะหมายความว่านะฮะเวลาสั่งมาแล้วสำหรับ 200,000 คนที่กินนะครับและ 200,000 คนนี้ต้องเป็น 200,000 คนที่ป่วยแล้วก็อาการหนักหรือเป็นกลุ่ม7โรคเสี่ยงอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับนี่รัฐบาลสั่งมาแล้วนะฮะเราเพิ่งบอกว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยเป็นอาทิตย์ของโมนูพิราเวียเพราะว่าหุ้นของเมอร์กก็ขึ้นนะฮะหุ้นของบริษัทวัคซีนก็ลงเพราะฉะนั้นโลกมาถึงจุดที่กำลังจะบอกว่ามันใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับโควิดนะครับ
อ้าวแล้วฟาเวียที่เราจะแกะสูตรของฟาวิพิราเวียมาผลิตอะพี่ยังเดินหน้าต่อไหม
เดินหน้าต่อครับล่าสุดนี้นะฮะเราใช้ชื่อว่าฟาเวียนะฮะองค์การเภสัชกรรมของเราเป็นคนผลิตแล้วในขณะเดียวกันก็สั่งซื้อโมนูพิราเวียด้วยคำถามคือจะใช้2อย่างนี้ควบคู่กันหรืออย่างไรนะครับทีนี้มาดู2คนที่แข็งขันพูดเรื่องโมนูพิราเวียนะครับคนแรกศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์นะครับคุณหมอประสิทธิ์บอกว่าฟาวิพิราเวียหรือฟาเวียที่เราผลิตได้หรือเราสั่งซื้อเนี่ยนะฮะไม่ต้องทิ้งครับเราเตรียมไว้เอาใช้ควบคู่กันเพราะว่าเมื่อเราผลิตเองราคามันไม่ได้แพงมากนะครับและในขณะเดียวกันเรายังไม่รู้เลยว่าเอฟเฟกต์ที่เกิดจากยาโมนูพิราเวียเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นคุณหมอประสิทธิ์ก็เลยบอกว่าเอาไว้ก่อนนะครับขณะที่คุณหมอมนูญจากโรงพยาบาลวิชัยยุทธเนี่ยนะคุณหมอบอกว่าหลายประเทศเนี่ยเขาไม่ได้รับรองฟาวิพิราเวียหรอกแต่เขาใช้ในภาวะฉุกเฉินไปก่อนเนี่ยนะครับแล้วถ้าเรามีโมนูพิราเวียแล้วเนี่ยฮะเราควรเลิกผลิตฟาเวียหรือเลิกสั่งซื้อฟาวิพิราเวียนะครับและให้ไปซื้อโมนูจากอินเดียที่เขากำลังจะเริ่มผลิตด้วยแล้วราคามันอาจจะถูกกว่าคือตอนนี้ที่เขายังแย้งกันอยู่เรื่องยาโมนูพิราเวียกับฟาวิพิราเวียก็คือเรื่องราคานะครับถ้าเราตัดสินใจว่าจะใช้โมนูในการปราบโควิดนะฮะเราก็ต้องเลิกใช้ฟาวิหรือฟาเวียเพราะไม่งั้นมันจะใช้งบประมาณซ้ำซ้อนเหมือนเรามีวัคซีน mRNA แล้วทำไมเรายังต้องเอาซีโนแวคสั่งมาอีกนะฮะเพราะว่าโมนูเนี่ยคอร์สหนึ่งมัน 20,000 บาทนะครับแต่คุณไปดูคอร์สของฟาวิพิราเวียเนี่ยนะครับคอร์สหนึ่ง 6,000 บาทถ้าเป็นฟาเวียของไทยผลิตเองนะฮะคอร์สหนึ่งก็ 1,500 บาทเราตัด 6,000 กับ 1,500 ทิ้งไปแล้วใช้ 20,000 บาทหรืออาจจะได้ราคาดีในฐานะที่ประเทศเรารายได้ปานกลางหรือรายได้ต่ำก็ได้นะครับมันก็เลยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้เสียเงินนะครับไม่งั้นคนก็จะเลือกแต่โมนูเหมือนเลือก mRNA แล้วไม่เอาฟาวิฟาวิก็จะมีค่าเท่ากับซีโนแวคครับ
อ่ะแล้วจะมาเมื่อไหร่คะโมนูพิราเวียทันการที่จะใช้ไหมวันนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นนะ
ครับอธิบดีกรมการแพทย์บอกว่าน่าจะมาได้เร็วสุดก็เดือนธันวาคมช้าสุดก็ไม่เกินต้นปี 65 นะครับของเหล่านี้จะมาที่เราสั่งซื้อนะครับจะมาได้เพราะว่าเขารอ FDA หรืออย.อเมริกาอนุมัติให้ใช้แบบฉุกเฉินก่อนหลังจากนั้นก็รอขั้นตอนอย.ไทยอนุมัติแล้วก็ถึงจะให้ใช้ได้กับคนไทยนะครับ
ฟังมาทั้งหมดนี้แล้วโมนูพิราเวียนี่ปักหมุดแน่ๆแล้วใช่ไหมพี่ติ่งว่าประมาณปลายปีหรืออย่างน้อยต้นปีหน้ามาแน่
ครับถ้ามองตามอย่างนี้ถ้าฟังจากรัฐบาลตอบรับอย่างนี้นะผมค่อนข้างสบายใจมากนะครับกรมการแพทย์คุณหมอประสิทธิ์ใครพูดเหมือนกันหมดแล้วนะแต่ประเด็นก็คือผมสงสัยเหลือเกินนะฮะสงสัยเหมือนกับตอนที่โควิดมันเกิดขึ้นแล้วก็มันหนักเนี่ยนะฮะว่าพอถึงที่สุดมันอยู่ที่การบริหารจัดการของรัฐบาลอีกนะครับว่าจะสั่งของประเทศไหนสั่งอย่างไรมีแผนรองรับหรือไม่เพราะถึงเวลาที่คนป่วยหนักมากขึ้นแล้วต้องการยาผมกลัวว่าเราสั่งซื้อไม่ทันของมาไม่ได้เพราะอำนาจการต่อรองไม่มีทำให้เราต้องมารอรับโมนูบริจาคอีกอย่างนี้มันก็อายเขาเหมือนกันนะครับ